ความรักก็เหมือนเบียร์ฮะ คนที่เทคือคนที่ยกขวด ส่วนคนที่เจ็บปวดก็คือคนที่ยกแก้ว ความรักทำให้คนตาบอด ส่วนหมูทอดทำให้เราอิ่ม แต่ถ้าโดนเธอทอดทิ้ง ถึงท้องจะอิ่ม แต่เราก็เสียใจ ความรักก็เหมือนชาไข่มุก ทั้งเจ็บทั้งจุก ก็เพราะไข่มุกติดคอ เจ็บกว่าการจากลา คือการถอยออกมา แล้วเหยียบตะปู ขอบคุณครับ คนบางคนหายไปจากการมองเห็น แต่ก็ไม่เคยหายไปจากความทรงจำเลยนะ รักเขาแต่เขาไม่รู้ ยังดีกว่าเขารับรู้แต่เขาไม่รัก ปีใหม่แล้วอย่าคิดมากมันไม่ดี เปลี่ยนมาคิสมีดีกว่า แล้วจะติด